ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ระดับตำนาน สิบถึงสี่สิบ ปี มาวันนี้ถอดใจไม่ไปต่อแล้วครับ กับการจัดการแข่งขันโอลิมปิก สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่านาทีนี้เนี่ยนะฮะเศรษฐกิจมีปัญหาจนถึงขั้นเลิกสนับสนุนแมตช์การแข่งขันกีฬาระดับโลกไปแล้วครับ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือที่เรารู้จักกันดีว่า ไอ โอ ซี นะฮะ แล้วก็ได้รับการเปิดเผยออกมาจาก สอง สปอนเซอร์รายใหญ่ที่เป็นระดับตำนาน ทำไมผมใช้คำนี้ทราบไหมฮะ ท่านผู้ชมเคยสังเกตการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก บางท่านอาจจะเห็นการถ่ายทอดสดชมสดๆเนี่ยนะฮะ แล้วมันก็จะมีอะไรครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกีฬาโอลิมปิก แต่ไหนแต่ไรเลยเนี่ยนะฮะ ก็คือ สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นเป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังระดับโลกของญี่ปุ่น พานาโซนิค หนึ่งในนั้นเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในแง่ของยอดขายขณะนี้คือ โตโยต้ามอเตอร์ ประเทศญี่ปุ่น แล้วเมื่อคืนก็เกิดเรื่องที่ฮือฮากันขึ้นมานะครับ เพราะว่าทาง Panasonic Holding ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นและชื่อดังมากเนี่ยนะครับ ออกมาบอกครับว่าได้ส่งจดหมายไปที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี นะฮะ แจ้งยกเลิกการเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ สิ้นสุดเท่านี้ครับ หลังจากที่จบการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศสไปแล้วนะฮะ จดหมายฉบับนี้เดินทางไปถึง ไอ โอ ซี เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการแจ้งยกเลิกยุติการเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในขณะนี้เนี่ยนะครับ เท่ากับว่าสิ้นสุด พานาโซนิค ในฐานะ Main Sponsorship หรือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ ไอ โอ ซี หรือกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมาอย่างยาวนานถึง สามสิบเจ็ด ปีติดต่อกัน โอ้โห เรื่องใหญ่สิครับ เรื่องใหญ่มากๆเลยนะฮะ สามสิบเจ็ด ปีไม่เคยไม่สนับสนุนนะ สนับสนุนมาตลอดเลยนะฮะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้นมา จนกระทั่ง สองพันยี่สิบสี่ นี่คือจบแล้วนะฮะ เรียกว่า ปิดฉากบอกลาจากกันด้วยดีนะครับ การเข้าร่วมสนับสนุนนะฮะของทางด้านกีฬาโอลิมปิกของ พานาโซนิค เนี่ยเกิดขึ้นมา สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีกีฬาการแข่งขันพาราลิมปิกถูกไหมครับเนี่ยที่เพิ่งคนไทยได้รับเหรียญทองกันมานี่นะฮะ ในตอนที่พาราลิมปิกเนี่ย พานาโซนิคเข้าสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบสี่ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ดังนั้นการส่งจดหมายยื่นในครั้งนี้ก็หมายความว่า พานาโซนิค นั้นจบเรื่องของการสนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สิ่งที่เขาให้ไปก็อย่างเช่นให้งบประมาณสนับสนุน ให้ผลิตภัณฑ์และบริการของ พานาโซนิค ให้เทคโนโลยีที่เอื้ออำนวยประกอบการตัดสินของกรรมการในแต่ละประเภทกีฬานะครับ และยังให้เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลก ที่เอื้ออำนวยให้การจัดงานแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น ตลอดการจัดการแข่งขันมาเป็นเวลาถึง สามสิบเจ็ด ปี จากนี้ไปไม่มีแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ พานาโซนิค เพราะเมื่อคืนเนี่ยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นก็ออกจดหมายเหมือนกัน แล้วก็ส่งไปที่ ไอ โอ ซี ด้วยนะครับ บอกว่าตัดสินใจยุติการเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกีฬาโอลิมปิก เพราะอะไรทราบไหมฮะ โตโยต้าเหตุผลตรงที่ว่าจบสัญญา สิบ ปีแล้วไม่ต่อ อืมไม่ต่อนะครับ ดังนั้นก็กลายเป็นว่านับตั้งแต่ปี สองพัน สิบสี่ เป็นต้นมานะฮะที่โตโยต้าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกีฬาโอลิมปิก จากนี้ไปไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มี สอง แบรนด์ยักษ์เลยนะครับ และเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ และแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์อุตสาหกรรมรถยนต์ และแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ทางด้านอุตสาหกรรมของอะไรฮะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีการระบุเหตุผลนะครับในจดหมายว่าทำไมถึงเลิกการเป็นสปอนเซอร์ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางด้านของประธาน ไอ โอ ซี ก็คือโทมัสบาร์กเนี่ยนะครับบอกว่าเข้าใจดีครับ และเคารพการตัดสินใจของทั้งสองบริษัทที่ไม่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกต่อไปแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการตัดสินใจตรงนี้ก็ถือว่าจากกันด้วยดี และเป็นมิตรซึ่งกันและกัน นี่คือประธาน ไอ โอ ซี ตอบมานะฮะแต่ถ้าเรามามองลองมาประเมินกันดูเราก็จะพบว่าเป็นปีที่เหนื่อยยากเหมือนกันครับสำหรับแบรนด์ญี่ปุ่น ภาวะเศรษฐกิจด้วย การแข่งขันที่เข้มข้นและรุนแรง ถ้าแยกของทั้งสองแบรนด์ผมบอกแล้วใช่ไหมอันนึงมาจากรถยนต์ อันนึงมาจากสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ถูกไหมฮะ ในรถยนต์ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมานั้นการแข่งขันตลาดรถยนต์ทั่วโลกนั้นถูกท้าทายจากรถยนต์พลังงานใหม่ของจีน และการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีในการผลิตยานยนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าญี่ปุ่นเขามีขั้นมีตอนเขาใช้เวลานะฮะแต่การแข่งขันของจีนเนี่ยเขาไม่รอ ดังนั้นส่วนหนึ่งก็คงจะกระทบตรงนี้ด้วยถูกไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการแข่งขันการกีดกันการค้าระหว่างประเทศ และนโยบายที่ต่อไปนี้ไม่เป็น globalization หรือโลกาภิวัตน์แต่กลับกลายเป็นแยกขั้วแยกข้างทางใครทางมัน และสิ่งสำคัญต่อไปก็คือตอนนี้ด้วยภาวะเนี่ยมันจะกลายเป็นสถานการณ์ของโลกเป็นขั้วเป็นข้าง อย่างชนิดที่มี ยืดเยื้อยาวนานต่อไปครับ ดังนั้นแล้วเม็ดเงินที่จะมาสนับสนุนกับการแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างนี้ ซึ่งเป็นการ การแข่งขันกีฬาของมนุษยชาติขนาดนี้เนี่ยเขาต้องนึกถึงแล้วนะฮะว่ากระทบถึงสถานะและแนวโน้มของธุรกิจของเขาอยู่เหมือนกันจากปัจจัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่ากลายเป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจนะฮะว่าต่อไปนี้เราก็คงจะไม่เห็นโลโก้ของ พานาโซนิค เราก็จะไม่เห็นโลโก้ของโตโยต้าในการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกีฬาโอลิมปิกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ